สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสรุปนะ6ปัจจัยนะคะบนเส้นทางความสำเร็จในการไปศึกษาต่อณต่างประเทศนะคะ สรุปและ ให้ได้รู้กันว่า 6 ปัจจัยมีอะไรบ้าง นะ ปัจจัยที่ 1 เป้าหมายเด่นชัด ปัจจัยที่ 2 จัดวาง direction อันที่ 3 มุ่งมั่นตามแผน นะปัจจัยที่ 4 แน่นด้วยเนื้อหา ปัจจัยที่ 5 นำพาด้วยวิธีการกลยุทธ์ ปัจจัยที่ 6 ที่สุดคือใจตน6ปัจจัยนะคะ6ปัจจัย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายเด่นชัดบอกไว้แล้วในคลิปของการวางเป้าหมายนะคะว่า ฉันจะไปแน่ๆ เป้าหมายอยู่ตรงไหน ทำอย่างไรบอกไว้แล้ว จัดวาง direction คุณมีเป้าหมายที่จะไป คุณจะต้องทำเส้นทางแล้ว คุณต้องวางเส้นทางของคุณนะคะเพื่อที่จะไปถึงเป้านั้นนะคะ มา ประเด็นที่ 3 คุณต้องมุ่งมั่นตามแผนนั่นหมายความว่าคุณมี direction คุณต้องมีแผน แล้วคุณต้องมุ่งมั่นให้ แผนนั้นมันสำเร็จ นะไม่ว่าจะเป็นแผน ปฏิบัติ หรือ แผนที่วางไว้กว้างๆนะคะ แผนระยะ อะไรสั้นกลางยาว นะคะ นำพาด้วยวิธีการกลยุทธ์เป็นปัจจัยที่5นะคะ คราวนี้ก็ ต้องใช้ methodology strategy ลงไป นะซึ่งย่าก็ได้บอกไว้นะคะในรายละเอียดทำอะไรอะไรอย่างไรบ้าง นะ ปัจจัยสุดท้ายปัจจัยที่ 6 ที่สุดคือใจตน อย่าวอกแวก ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ โอ้ยเบื่อแล้ว โอ้ยไม่เอาแล้วเออปัจจัยอื่นเข้ามาแทรกแซง ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้ ใจตนสำคัญ ถ้าใจตนไม่นิ่งทุกอย่างไม่สำเร็จนะคะ สรุปกันอีกที 6 ปัจจัยนะคะ เป้าหมายเด่นชัด จัดวาง direction มุ่งมั่นตามแผน แน่นด้วยเนื้อหา นำพาด้วยวิธีการกลยุทธ์ ที่สุดคือใจตน สำหรับคลิปนี้ ก็ สั้นๆ ง่ายๆ แต่ได้ใจความกันอย่างนี้นะคะ พบกันในคลิปต่อไป อย่าลืม ติดตาม Mama Yai ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ